ตู้ด้านบนน่ะมันโล่งตอนแรกอะคิดจะทุบทั้งหมดเลยจนพี่คนที่เอามาออกแบบอะเขาบอกว่าเฮ้ยคุณโป้งไม่ต้องทำใหม่ผม save ได้ผมสามารถต่อตู้ข้างบนขึ้นมาอย่างนี้ได้ตอนแรกถ้าเปลี่ยนหมดเนี้ย 3-4 แสน 3-4 แสน
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการนาราสิริพระราม2นะครับ งานนี้ก็เอาใจสาย dark dark เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าจะเป็นไง แล้วก็วันนี้เจ้าของบ้านเนี่ยใจดีด้วย เดี๋ยวพาเราเดินดู แล้วก็ไล่บีฟแต่ละจุดเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลยครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านนี้เป็นคุณโป้งนะครับที่บิ้วท์อินกับเรา เดี๋ยววันนี้ต้องรบกวนคุณโป้งเนี่ยพาเดินดูจุดต่างๆสักนิดนึง
ได้เลยครับ ครับโอเค ที่เราทำกับทางนี้ก็คือเป็นตู้ตัวนี้
เป็นตีจู้ใช่ไหมครับที่อยู่ด้านล่าง
ครับ ตีจู้ ครับซึ่งโอเคมากเลยตอนแรกไม่มีตู้ครอบมันก็ดูแบบโล่งๆแต่พอมีมามันดูดีขึ้นมาทันทีเลยครับ
อ๋อ แต่เห็นเหมือนมีตรงนี้มีไฟด้วยใช่ไหมครับตีจู้
ใช่ครับใช่ครับพอเป็นตู้เปล่าๆไม่มีไฟเนี่ยมันดูไม่สะดวกเลยมันดูไม่สวยเลยแล้วผมก็จะใช้ไฟอย่างนี้
อ๋อ โทนสีตรงนี้เป็นเลือกเป็นสีเข้มเลย
ใช่เลือกเป็นสีเข้มครับผมอยากให้มันออก modern หน่อยแล้วพอดีพี่เขาแนะนำว่าให้ถ้าเป็นสีขาวหรือเป็นสีไม้เนี่ยมันไม่เข้าถ้าเป็นดำปุ๊บมันดูแบบโดดขึ้นมาเลยใช่ครับ
ครับ อ๋อแล้วก็จะมีตู้เสบียงครับ
ตู้เสบียงใช่ครับ
ตัวนี้จะเป็นเราทำใหม่
ใช่ทั้งตู้เลยใช่ครับตอนแรกไม่มี
ทั้งชุดเลย ด้านล่างก็จะ มีไฟแล้วก็เป็นกระจกใส
ครับ ต่อไปก็จะเป็นครับเป็นห้องครัวซึ่งตอนแรกเป็นปัญหามากของผมคือตู้ด้านบนน่ะมันโล่งผมก็แบบมันมีฝุ่นอยู่ข้างในตอนแรกอะคิดจะทุบทั้งหมดเลยแล้วทำใหม่จนพี่คนที่เอามาออกแบบเขาบอกว่าเฮ้ยคุณโป้งไม่ต้องทำใหม่ผม save ได้ ผมสามารถต่อตู้ข้างบนขึ้นมาอย่างนี้ได้แค่นั้นเองก็จบแล้วเพราะอันนี้พวกนี้ใช้ได้หมดอันนี้ top ทางทีมงานก็ต้องทำให้ใหม่ผมบอกว่าไอ้เนี้ย
เปลี่ยน
sink ของผมมันแตกพี่แก้ให้ผมได้ไหมเขาก็เลยหาวิธีมาจัดการแก้ให้ผมได้ผมก็เลยแบบโอเคมากกับทีมงานและอันนี้ก็ตอนแรกก็ไม่เต็ม
ครับ
แล้วก็ต่อเต็มขึ้นมาให้ผมใช่
อ๋อชุดนี้เป็นเซตเดียวกันที่ไม่
ใช่เป็นเซตเดียวกันหมดเลยคราวนี้พอต่อเต็มหมดปุ๊บมันก็เก็บของได้อีก
ประหยัดเรื่องงบไป
ใช่ประหยัดเรื่องงบ
ได้เยอะเลยที่ตอนแรกจะ
ใช่ตอนแรกก็เปลี่ยนหมดเนี้ย 3-4 แสน 3-4 แสน
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้เหลือไม่กี่หมื่นโอ้โห
หนัก
save มากขอบคุณมากๆเลย
สีก็เทียบตัวที่ใกล้เคียง
ใกล้ ผมว่าไม่ได้ใกล้เคียงมันคือใช่เลย <laughs> มันคือเหมือนเซตเดียวกันที่ทำมาแรกเลยแหละ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นชั้น 2
เดินชั้น2
ชั้น2โซนนี้จะเป็นเหมือนโซน
เป็นห้องเกมเมอร์ตอนแรกมันเป็นห้องโล่งแล้ว
ครับ
ก็มีแค่แบบโต๊ะตัวนี้แล้วก็ไว้เรียนออนไลน์ไว้อะไรอย่างนี้ทำรายงานแต่พอปุ๊บลูกมาเริ่มติดเกม
อ๋อ ครับ
แล้วเขาบอกว่าอยากได้โต๊ะคอมพิวเตอร์แบบเกมเมอร์ที่มีไฟที่มีอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยปรึกษาทางทีมงานนี้แล้วทางทีมงานบอกว่าจริงๆแล้วผมมีแค่ไฟสีเหลืองอย่างเดียวไม่มีไฟสีอย่างนี้แต่เขาบอกว่าถ้าคุณโป้งอยากได้ผมจะทำให้ <laughs> ผมก็เลยบอกโอ้ขอบคุณมากๆเลยสุดท้ายเขาก็ทำออกมาให้เป็นสีอย่างนี้ได้
ปกติเราจะใช้เป็นไฟเป็น LED
เป็น LED สี
ที่มันจะมีแสงสีเดียวเลย
ขาวหรือสี warm ใช่ไหมครับใช่จะเป็นอย่างนั้น
ใช่ ของงานนี้ต้องบอกว่างานคุณโป้งเป็นงานแรกเลยที่เราใช้ตัว
ใช่
RGB
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ฝั่งนี้จะเป็น
ใช่แล้วพอดี
ตู้เสื้อผ้า
ผมมีเสื้อผ้าเยอะเอาออกแบบมาตอนแรกจะทำเป็นผนังแต่พี่เขาแนะนำว่าพี่ถ้าทำเป็นผนังอ่ะพื้นที่มันเหลือเยอะพี่ทำตู้เก็บเลยไหมก็กลายเป็นว่าเหมือนคล้ายๆผนังแต่เป็นตู้เสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าได้อีก
ครับ
เสื้อผ้าเก็บอีกเยอะเลยคันนี้ <laughs> ใช่ทั้งแนวเลย
คือ ทั้งแนวเลยใช่ไหมครับ เราจะเบรกด้วยไฟข้างบนข้างล่างเพื่อไม่ให้มันดูตัน
ครับ ใช่ถ้าเป็นตอนกลางคืนที่ไม่มีไฟแล้วเปิดอย่างเงี้ยสวยมากเลยนะใช่สวยมาก
สวยมากใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูฝั่งที่เป็น โต๊ะคอมกันบ้างครับ สองข้างก็จะเป็นตู้โชว์นะครับ
ซึ่งตอนแรกอะเป็นโต๊ะเฉยๆแล้ววางทีวีมันดูใช้งานไม่ได้พอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหมันดู
โอเคขึ้น
วางของได้อีกวางโมเดลลูกได้อีกวางอะไรได้อีกมันดีมากเลยครับ
ตรงส่วนนี้ก็ประมาณนี้ครับอ๋อแล้วก็ตัว
ครับ ครับ
RGB มันจริงมันปรับแสง
ใช่บอกแสงได้
แต่ตัวนี้มันจะแยกรีโมทกันค่อนข้างย่อยเลย
ใช่แยกหมดเลยครับมันเป็นอันนี้อันนี้อันนี้สามอันแยกรีโมทกันหมดเลย
ส่วนหนึ่งจะเป็นห้องของลูกสาว
ห้องลูกสาว พอดีตอนแรกห้องลูกสาวเนี่ยหัวเตียงเขาหันไปทางห้องน้ำแล้วปลายเตียงก็หันทางพระก็ไม่ได้ขวางประตูก็ไม่ได้อีกพี่เลยบอกเอางี้งั้นพี่ผมออกแบบตู้ให้
อ๋อ ครับ
เพื่อให้กั้นระหว่างประตูไม่เห็นเตียงก็เลยออกแบบตู้นี้มาแล้วก็ทำหัวเตียงใหม่ทำอะไรใหม่
อ๋อให้เข้ามาแล้วก็มองยังไม่เห็นเตียง
ใช่เห็นใช่ครับ
แล้วตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันของตู้โชว์ไปด้วยเลย
คุณผู้ชม
ส่วนตัวเตียงก็เป็นลายหินมีสีฟ้าแล้วก็ มีช่วงที่ใช้วางของ
ครับลูกสาวชอบมากเขาบอกว่าพอหันมาทางนี้ปุ๊บแล้วนอนเนี่ยเหมือนกลืนวิญญาณ <laughs> นอนตื่นสายทุกวันเลย <laughs>
หลับยาวเลยใช่ไหม
นอนใช่หลับยาวเลย
โอเคต้องขอบคุณคุณโป้งมากครับที่พาทัวร์เดี๋ยววันนี้ผมมีต้นไม้มาให้
ได้ครับผม อ๋อได้ครับยินดีครับโอเคขอบคุณครับ
อยู่ด้านล่าง
ครับ
โอเคต้องขอบคุณคุณโป้งด้วยนะครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณครับ หลังจากมอบต้นไม้เรียบร้อยแล้วก็ต้องสอบถามความรู้สึกตั้งแต่ติดต่อเข้าไปดีไซน์แล้วก็
ครับ ครับ
วัดหน้างานด้วย
โอเค
กับขั้นตอนติดตั้งจนกระทั่งงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยใช่
โอเคเอาที่ติดต่อไปเนี่ยคือผมเจอใน YouTube
อ๋อ
จากการรีวิวของทั้งหลายเพราะ YouTube ของบริษัทนี้เยอะมาก
ครับ
<laughs> จริงๆผมเห็นแบบลูกค้านี่เยอะจริงๆดูแล้วมันโอเคมากลูกค้ายังไม่มีใครไม่
<laughs> เยอะจริง อ๋อ
happy เลยใช่ผมก็เลยติดต่อไปกับทางบริษัทพอผมติดต่อไปทางบริษัททุกเขาเร็วมากติดต่อมาให้คนเข้ามาวัดพื้นที่รีบมาทำแล้วก็ออกแบบ
อ๋อ อ่าฮะ
3D ได้แบบเร็วแล้วก็ในการที่ผมไม่ต้องการตรงนั้นไม่ต้องการตรงนี้อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้เขาไม่เคยบ่นเลย
ครับ อ๋
ทางทีมงานไม่เคยบ่นเลยพอเวลาผมคุยปัญหาอะไรปุ๊บเนี่ยทางทีมงานพี่เขาก็จะคุยกันเพราะมันมีหลายส่วนออกแบบคน
ครับ คนที่เข้ามาทำโปรเจกต์ไซต์ใช่ไหม
ทำ ใช่แล้วคนเข้ามาทำคนที่วัดไปอะไรอย่างเงี้ยเขาคุยกันหมดปุ๊บประสานงานกันมันก็คือง่ายเลยสะดวกเลยใช่ครับสำหรับผมจนมาถึงจบงานแบบเรียบร้อยจนเข้ามาทำตอนเข้ามาทำเนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบบริษัทตรงนี้คือว่าผมไม่สามารถที่จะย้ายออกไปทำข้างนอกแล้วก็ทำที่นี่
ครับ ครับ ระหว่างที่ทำ
ระหว่างที่ทำใช่ครับที่นี่คือระหว่างที่ทำเราก็อยู่บ้านได้ด้วยเรื่องสถานการณ์โควิดช่างใส่หน้ากากตลอดเวลาเวลาเข้ามาทำเนี่ยทุกคนสุภาพหมด
อยู่ได้ ครับ โอเคครับสุดท้ายแล้วผลงานก็ออกมา
ครับ ออกมาประทับใจมากผมให้5หมดเลยเต็ม5ให้5หมดเลยไม่ว่าจะเรื่องบริการเรื่องพนักงานเรื่องคุณภาพของสินค้าเรื่องแบบผมให้เต็มหมดเลยดีมาก
เรียบร้อย สุดยอดเลย ของทางผมก็ต้องขอบคุณคุณโป้งมากเลยที่ให้โอกาสแล้วก็ไว้วางใจให้เข้ามาทำให้ด้วย
ๆครับผม ได้ ครับยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
สำหรับวันนี้ก็ผมแล้วก็คุณโป้งต้องลาไปก่อนนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบสไตล์
ครับ
dark ๆแบบนี้แบบนี้นี่
ฮะ ห้องเกมเมอร์นี่จัดได้เลยนะครับ
ใช่เป็น reference ที่ดีครับ
ครับผมครับผม
<laughs> โอเค
โอเค
วันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากติดตามในช่องทางอื่นๆด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณโป้ง
ครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ตัวนี้จะเป็นเราทำใหม่ทั้งชุดเลย
ใช่ทั้งตู้เลยใช่ครับก็ยังเชิญชวนทีมงานว่ามาดื่มกันได้นะ <laughs>
อ๋อ